กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกอันร่มรื่น มีควายป่าอาศัยอยู่ ควายตัวนี้มีจิตใจดีสุขุมและชอบอยู่สงบสงบไม่เคยทำร้ายใครทุกวัน เขาจะกินหญ้าเดินเล่นและช่วยเหล่าสัตว์อื่นๆในป่า สัตว์ทุกตัวในป่าล้วนรักควายตัวนี้มาก
วันนี้แดดดีจัง หญ้าก็เขียวสดอร่อยเหมือนเดิม
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีลิงตัวหนึ่งย้ายมาอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ เจ้าลิงนี้ทั้งซน ทั้งเจ้าเล่ห์ ไม่เคยอยู่นิ่งเลยสักวัน พอเห็นควายผู้แสนใจดี มันก็คิด
ฮือฮือเล่นกับควายตัวนี้สนุกแน่
ตั้งแต่นั้นมา เจ้าลิงก็เริ่มแกล้งควายทุกวัน บางวันก็ดึงหาง บางวันก็ขว้างมูลลงมาใส่หัว บางวันถึงขั้นกระโดดขึ้นไปข่วนหลังควาย แต่ควายก็ไม่เคยโกรธ ไม่เคยว่าอะไรเลย เขาเพียงแค่ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า
อดทนไว้เถิด
เทวดาประจำต้นไม้เห็นเหตุการณ์ทุกวัน ก็เริ่มสงสัย
ควายเอ๋ย ทำไมเจ้าจึงไม่โกรธ ไม่ตอบโต้เจ้าลิงนั่นบ้างละ
ควายป่ายิ้ม แล้วตอบเบาๆว่า
เพราะใจที่เต็มไปด้วยโทสะ ย่อมเผาตนเองก่อนเสมอ ความอดทน คือพลังของผู้มีปัญญา
วันหนึ่งควายป่าคิดได้ว่าการอยู่ตรงนี้ไม่ได้ช่วยให้เจ้าลิงเปลี่ยนแปลง เขาจึงตัดสินใจเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา ลิงเห็นควายจากไปก็หัวเราะเยาะ คิดว่า
ฮ่าฮ่าคงกลัวข้าแล้วละสิ
เจ้าลิงเกเรหาได้รู้ไหมว่านั่นคือการเตือนครั้งสุดท้ายจากผู้มีเมตตา ลิงยังคงนิสัยเดิม แกล้งควายตัวใหม่เหมือนเคย แต่ครั้งนี้ ควายไม่ได้ใจดีเหมือนควายตัวแรก เมื่อเจ้าลิงกระโดดใส่หลัง ควายก็โมโหจัด มันกระทืบพื้นตวัดหางและไล่ลิงจนกระเจิง ควายดุกระทืบจนลิงแน่นิ่งไปกับพื้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนใจดีไม่ใช่คนอ่อนแอ และคนดีไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่กรรมนั้นจะจัดการแทนเขาเอง